เป็นจังไดมาจั่งใดคือได้มาเลี้ยงควายเนาะครับ
มุ้ย
มันเป็นจังได มันรายได้ดีเลยเนาะคือจังไดหรือว่าเป็นจังไดคือได้มาเลี้ยงเลย
มัน คนตกงานแหม
โอ้
ใครแน่ก็เห็นหน้าผมได้เลี้ยงกล้วย
เมียนครับ
เมียน
ขายปีหนึงนี่หลักแสนเลยเนาะ
เมียน
สองตัวซั่นแหล้วแสน
สองตัวแสนเนาะครับว่า
เมียนเอาซ้ำนั่นล่ะ
โอ้โห
เฮ็ดหน้า10 ไร่นี่สู่กล้วยสองตัวบ่ได้ดิ
เมียนครับคุณ
เมียน
โอ้ มันควายดอนพี่น้องเลย บรรยากาศเบิ่ง <laughs> มันเพียงอยู่วะครับเนี่ย โอ้พี่น้องเลย เดินเลี้ยงควายดีครับ มันควายดอนพี่น้องเอ้ยควายแดง เอาสวัสดีครับเบิ้งกันฟาร์มใหญ่พะเนาะครับวันนี้ฟาร์ม จักตัวนะครับฟาร์มเนี่ย
20 กว่า 29
โอ้ มาหันไปพ่อ11ตัวก็ยังมาหลายตัวนี้เท่าไหร่ครับ
29
29ตัว
แมน
เป้ย
อยู่เฮียนอีก8
อยู่เงี้ยอีกเปียดโอ้ขอเบิ้งควายไปเบิ้งควายงามหนะครับเนี่ย
ไปเลยครับไปเลย
ก็ยังเห็นควายดอนอยู่หันไหม
เพื่อรอนผูกไว้พ้นละ
ว่า
พอพันพอพันอันนั้นพอพัน้
โอ
คอกเดียวกันนี่ล่ะ
โอ้ยังได้เลี้ยงไว้นะครับเลี้ยงผู้เดียวมั้งครับเนี่ย
แมนครับ
โอ้สุดยอดนะครับเบิ้งจากของฟาร์มเพิ่นเนาะครับเนาะ
เลี้ยงผู้เดียวลูกเมียผู้ท่านมีตัว
เพิ่น โอ้
หาคนมาเลี้ยงซอยอยู่เลยนี่
โอ้เอาพี่น้องเอ้ยผู้ใด
สนใจว่าท่าน
สนใจว่างๆก็มาเลี้ยงซอยเพิ่นได้เด้อเนี่ย
ทดลองงาน3 เดือน
ส่วนลองอัน3 เดือนผ่านปัวอยู่
อยู่
นั่นเลย
<laughs> นะพี่ครับ
โอ้ อาดพูดเนาะครับเนาะเบิ่งกล้วย โอ้ บรรยากาศเนาะครับเนาะวิถีอีสานเฮา
เฮ็ดหน้าขายเขากับพ่อสิได้ดอก
ครับเบิ่ง อันนี้ หน้าผู้ใดนะครับข้างหลังเนี่ย
อันนี้หน้าไทยบ้านหนนบอครับ
โอ้ สุดยอดสุดยอดครับ
บ่มีดอกน้ำ
น้ำก็แห้งหมดแล้วเนาะ
งานน้ำคลองไก่แหง
ที่บ่ได้ญาน้ำกันบ่เนี่ย เด้อล่ะกล้วยดวนว่าหั่น
พูนลูกมันอยู่ทางหลังพุ่น
บ่
พูนที่ข้างหน้าอยู่ตรงนี้
โอ้29ตัวสิครับ
แม่นแม่นนี่ 29
โอ้ย เอาพี่น้องเบิ่งเด้ออัน29ตัวคันตัวเมียเนาะตีไปตัวละ 20,000 นะครับ <laughs> แม่นบ่ โอ
แม่น้
เสียเลยนะครับเนี่ย <laughs> โอ้สุดยอดนะครับสุดยอดครับ เดี๋ยวเสียเบิ่งควายดอนเพิ่นเนาะครับควายดอนนี่ก็สิหาเบิ่งยากเลยพี่น้องเอ้ยลูกมันนี่ พูดน่ะ
ว่าพันซื้อมาปีไก่กำลังเห็นปีนี้ละ
โอ
เห็นแล้วสาม
้ สามตัวป่ะครับ
งาน ซื้อพอพันมาปีไก่นี่ 55,000
โอ้ พอพันหาเพิ่นหา
งาน ตัวน้อยได้หนึ่งถ้วย2 ปีกว่า
โอ้ เอาอันเลี้ยงตั้งแต่จากโมงฮอดจากโมงนี่ครับเนี่ย
เลี้ยงจาก8 โมง 9 โมงนี่แหละ
ครับ
ก็ฮอด3 โมงแรง 4 โมงแรงไปแล้ว
โอ้จังสี่ซุมือเนาะ
แม่นครับ
โอ้ บ่ได้หายากเนาะ
ฝน ทั้งฝนทั้งแดดกระสูตัว
ครับ โอ้ อันนี้เจ้าของฟาร์มนะครับเหมือนเพิ่นคุ้มอยู่โซนฟังหวยเนาะครับ เจ้าของฟาร์ม มองหันไปพ่ออีกฟาร์มหนึ่ง11 ตัวนะครับ อัน
ห้องไฟทางคน
ไอ้เจ้าของฟาร์มมาแต่ทางนวลวงนวลวัดพุ่นละ11 ตัว
ห้องจานบ่
เอา ไอ้
เสียกึม
เสียกึมครับตัวนั้น ของเพิ่นโอ้มึงพี่น้องมันบ่สนเข้าเลย
มันสนว่าแม่นี่ลูกเถิกดอน
โอ้
เขาให้วังมันตอนมาลูกเขาให้50,000บ่ขาย
โอ้ โอ้ โอ้ขวากคือสิใหญ่เนาะครับเนี่ย
พ่อกันใหญ่อยู่
ถือว่าใหญ่ที่สุดในส่วนนี่แหละคือว่าเนี่ย
แม่น
29 ตัวเนี่ย
<laughs>
อยู่บ้านอีก8ดิ30 กว่าพี่น้องเอ้ยเกือบมัน40
วังหันตีบ่วังหัน40 กว่าเด้
ครับ
มือว่านมือก้อนนั่น
โอ้ โอ้
ขายไปอีก
ครับ
ขายไปวังหันว่าเป็น10 ตัว
โอ้10 ตัวนี่ได้ประมาณ หลายมาเลยเนาะครับเนี่ย
300,000 กว่าครับ
300,000 กว่าพี่น้องเอ้ย อันนี้เครื่องล้านนะครับกล้วยอยู่ในเครื่องล้านนะครับสุดยอดครับสุดยอดขอบคุณหลายครับ
ครับผม
ครับ เอาเป็นจังไดแม่งไหนคือได้มาเลี้ยงควายเนาะครับ มันเป็นจังได มันรายได้ดีเลยเนาะเฮ้ยจังไดเฮ้ยจังไดหรือว่าเป็นจังไดคือได้มาเลี้ยงเลย
มัน คนตกงานแบบ
โอ้
ใครเนี่ยก็เห็นหน้าผมได้เลี้ยงกล้วย
เมียนเนาะครับ
เมียน
ขายปีนึงนี่หลักแสนเลยเนาะ
เมียน
สองตัวซั่นแหล้วแสน
สองตัวแสนเนาะครับ
เมียนเอาซ้ำนั่นแหละ
โอ้คุณ
เฮ็ดหน้า10 ไร่นี่สู่กล้วย2 ตัวบ่ได้ดิ
เมียนครับคุณ
เมียน
โอ้
อันเฮ็ดถือคอก็ดอกว่า
ครับ
แนวไปเอาเงินธ.ก.ส.เพิ่นมามันก็เอามาซื้อกล้วยแม่ได้7-8 หมื่นจักเสียวดอกใช้ไปใส่ผลสุดท้ายติดหนีเจ้าเสียตายพุ่น
ครับ <laughs> ครับ
กันอยากได้มาซื้อโอ้ยน้ำไปพี่
อันอยากได้ดีมาซื้อน้ำข่อยนี่ผู้ใดก็
เมียนเดี๋ยวพอพันแม่พันเนาะบ่เคยบ่อยาก
พอพันแม่พันเพราะว่าข่อยผลิตเองกับมือ ของแท้
ขายล่าสุดนี่ได้ยักแสนเนาะครับ
300,000 กว่า
300,000 กว่าเนาะครับบ่หลายนะครับรายได้หลักแสนครับเลี้ยงควาย
แม่น
บ้านๆเลี้ยงง่ายๆเนาะครับเบิ่งเพิ่นบ่ได้เฮ็ดหยังเด้พี่น้อง นั่งเฝ้าปล่อยกินข้าวเขาเนี่ยกับพ้อง <laughs> เอา เอา
โอ้ยเฮ็ดดี
ขอบคุณ
อืม
เอานะครับ
นี่กล้วยอ่ะ <laughs>
โอ้ เอานี่นะครับเป็นเจ้าของฟาร์มเพิ่นเนาะครับคันผู้ใดสนใจนะครับอยากได้ควายพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ไปเลี้ยงเนาะ
ครับผม
ก็โทรเข้ามาในเบอร์นี้นะครับ065นะครับ713 9723นะครับเจ้าของฟาร์มมันใจดีนะครับโทรเข้ามาคุยได้
ครับผมครับคุยได้เลย
หรือหาคนเลี้ยงซอยก็โทรเข้ามาคุยนะครับ
<laughs>
ครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับขอบคุณหลายครับครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับครับครับผม ได้ปะสักหน่อยได้ปะ
มาหมักบัวนะครับ นี่นะครับมันก็ยังอยู่นะครับ พี่น้องเอ้ยคุ้ยครับ โอ้บรรยากาศจังซี่หายากยากเลยพี่น้องเอ้ย โอ้คือได้คุ้ยหลายเถอะเนาะครับเนี่ย หุ่นเนาะครับ โอ้หุ่นอ่ะ เฒ่าแก่เนาะครับเนี่ยเฒ่าแก่เจ้าของฟาร์มเพิ่นเนาะครับเนาะ โอ้เอาเลี้ยงใส่เนาะครับไอ้เนี่ย
ฮะเอาเลี้ยงน้ำสายหอยเนี่ยครับ
โอ้ เลี้ยงง่ายเนาะ
ครับผม
โอ้
ว่าไม่มองสิไปดอก
ว่า ควายจักตัวนี่ครับเนี่ย
11ครับ
18 ตัว
11 11
โอ้ 11 ตัวเอาเดี๋ยวผมจะนำไปเบิ่งได้ป่ะเนี่ย
ครับผม
โอ้พี่น้องเอ้ย สุดยอดสุดยอด วิถีอีสานเฮาเนาะครับเนาะ หาบางอย่างเอ้ยพี่น้องเอ้ย เอาฝากกดติดตามนะครับกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้เป็นกำลังใจให้คลิปต่อไปนะครับเด้อ ฝากช่องจ่าชาติ ทุ่งกุลาพาแซ่บนะครับ เอาพี่น้องนะครับอันนี้ก็เป็นบรรยากาศ แบบ วิถีอีสานเฮาอีหลีเลยนะครับอันนี้เป็น ลำพะพานะครับเนาะ โอ้พี่น้องเอ้ยหาเบิ่งบรรยากาศนี่ก็หายากยากเลยเสมอนี่ คุณ อันนี้เป็น โอ้เจ้าของฟาร์มเพิ่นมาคุ้มเองแล้วนะครับเนี่ย คุณ ไอ้ควายแม่จักตัวเนาะก็เลี้ยงได้เลี้ยงหลายเด้อ
หาแม่จ้า
โอ้หาแม่
ครับ
ควายผู้หกโอ้ เลี้ยงยากบ่เนาะครับ
กะ บอยซ้ำยากเลยล่ะครับ
บ่ โอ้มันก็ง่ายเนาะมันปล่อยมันไปเลยเนาะ
ปล่อยไปเลย
อย่าปล่อยไปกินข้าวเขาเด้อครับ
บ่นะ บ่ละ
โอ
มันห้อดบอกว่ามันก็อยู่หรอกครับ
ครับโอ้มันเลี้ยงง่ายเนาะมันก็นอนเลยเนาะ
มันห่างน้ำบ่ได้แม่คุ้ยเนี่ย ครับ
บ่คืองัวเนาะ
ยังลูก
โอ้ขึ้นฮอดเด้อเนาะพี่น้องเอ้ย พุ่น
มันหอดมองที่น้ำเลย
พุ่นเนาะ พี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ย พุ่น โอ้ เอา บรรยากาศเนาะครับ เห็นแล้วคิดฮอดบ้านเพิ่นว่า โอ้ เอาเดี๋ยวไปเก็บหมากบัวกันพี่น้องเอ้ย โอ้สุดยอดนะครับเนาะ <laughs> โอ้คือไก่เถอะ เอาเนาะครับพี่น้องมาเบิ่งคนเก็บหมากบัวเด้อบัดนี้เด้อ โอ้ น้ำเลิกบ่เนาะครับเนี่ย
บ่ครับบ่เลิกปานใดดอก
โอ้เนาะครับเมื่ออาชีพเพิ่นเนาะครับเนาะ หมากบัวพะนะ <laughs> เอ้ยส่วนพี่น้องเบิ่งได้น้อยเนาะ โอ้
ฟังก็บ่ใครมีดอกกล้วยกินเบิดล่ะ
กล้วยกินเบิดแล้ว โอ้มีหอดกล้วยพี่น้องไอ้ทั้งบน เจ้าของกล้วยมันไปใส่เนาะ
อยากเห็นหน้าก็บ่ได้เห็นดอก
<laughs>
ได้หาแต่เลิกๆสิละ
โอ้นี่แหละเนาะพี่น้องเอ้ยบรรยากาศบ้านเฮาเนาะ ฝากกดติดตามนะเด้อครับเด้อกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้นะ เป็นกำลังใจให้เฮ็ดคลิปต่อไปเนาะครับ เบิ่งพี่น้องเคยเห็นควายดอนบ่นั่น เจ้าของควายมันไปใส่เนาะ เอาเดี๋ยวไปเบิ่งควายข้าววันนี้เขามาเบิ่งเพิ่นเก็บหมากบัวอีก
มันบ่คือว่าง หน้าบอกเลย
มันหวานเด้
คิดมาหา
ต้นกล้าเป็นไงเสียบบ่เนี่ย
มันหวาน หวานเบิ่งเบิ่งเบิ่ง้
โอ
ต้นหนามีบ่เนาะ
หมากบัว
มันหวาน
บ่
อืม
นี่เนาะครับ
ต้นหนาว่านมีอยู่
เบิ่ง เสียบบ่
หวานหวานคือหยังนี่
หวานบ่
หืม
ว่านเส้นน้ำตาลเลย
หวานบ่กินมากันอ่ะ
หันเจ้ายางไปหันมันมีบ่ปลาบัวมีบ่
บ่ทันได้หวานหรอก แซ่บบ่
ว่ามันจำน้ำตาลเนาะ
เอา
นี่แม่นะพี่ว่านี่หวานไหม
แซ่บ
หวานหวานเลยนี่หน่วยนี่
งามบ่ขาดทาง
พุ่นอ่ะ เบิ่ง
มันจะทาย
หมากบัว โอ้ผลงานครับ ถังสีแดงเลยพุ่นอ่ะ
อันนี้ลูกเนาะ
เต็มปาก
ปลาเต็มปาก
มันหวาน มันหวาน
เอาสรุปแซ่บเนาะพี่น้องแซ่บแซ่บ มาแซ่บแซ่บน้ำกันสวัสดีครับเร็ว
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับโอ้เก่ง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 เสียไปรีพี่น้องเอ้ยสวัสดีครับจากล่าคลิปนี้ก็ไว้ซ้ำนี้นะครับสวัสดีครับ